บ้าขึ้นแซงเขาเป็นเจ็ดต่อหกรูปรอยังไงตีหัวยอด กางเกงขายาวชุดเก่งพี่ละบ้านะครับผมเปิดหัว ยังไง ลากมาตีหัวเปิดเขา โยกขึ้นมาตีหัวอีกทีนึงติดซ้ายพี่ละบ้า หกต่อเจ็ดครับผม ยกแปะขึ้นเนียนๆตีกระทุงหลังตีหัวครับผมลกขึ้นมาลากหัวยอดโอ้จะดี เจ็ดต่อเจ็ดนะครับผมมาพี่ละบ้ายังไงลากขึ้นไปตีหัวติดเกี่ยวอีก นี่ตามหลัง พลิกตามหลังอีกทีนึงฮะเจ็ดต่อแปดเสิร์ฟข้ามไป แปะขึ้นมาเพื่อนโยดพี่ละบ้าตักหลังเท้าโอ้ไม่ได้ครับผมแปดต่อเจ็ดครับผมราคาไม่ถึงหรือเปล่าครับช่วงนี้พี่ละบ้าครับผม ลากขึ้นไปครับยังไงตีหัวติดเกี่ยวเอ้านั่นแหละครับผม
โอ้ย ตาย
เจ็ดต่อแปดครับผมพี่ละบ้าเติมเข้าไปเปิด ลากขึ้นมาประมาณเยียบครับผม มาครับผมใครจะถึงสิบสองแต้มก่อนครับพิลบ้า ลากขึ้นไปบงติดหลังเท้าอีกเอาได้ไหมยังได้อยู่ไปนู่นแล้วครับผมเข้าป่าไปแล้ว เจ็ดต่อแปดพิลบ้าชักเข้าไปครับผมเข้ากลางเปิดซ้ายยกขึ้นมาตีหัวตีซ้าย ยังไงฝั่งนู้น แปดต่อแปดครับผมพิลบ้าชะเข้าไปเปิดหัวรูปรอลากขึ้นมาตีหัวพิลบ้าติดซ้าย ยกขึ้นมามีดิ้นครับแต่ข้ามมาแล้วครับพิลบ้ายกโอ้ไม่ได้ครับผมพิลบ้าตรงนี้ฮะน่าเสียดายฮะ แปดต่อแปดครับผมเติบมา นี่ครับสไตล์พิลบ้ากางเกงขายาวครับผมนั่นแหละครับผม ไปบอกว่าขอเพิ่มถึงห้าร้อยได้ไหมครับ บอกว่าไม่เอานะครับผม แปดต่อแปดพิลบ้าบอกชะแล้วครับผมไล่หน้าซ้าย ยกขึ้นมาล้นละพิลบ้าเว้ย เก้าต่อแปดครับผมชะที่เดิมอะข้ามคนเดียวแล้วฝั่งนู้นครับผม โอ้โหลูกนี้ มาครับพิลบ้า ยกขึ้นไปตีครับตีเขาครับผมยังไงครับยังได้อยู่มาพิลบ้าได้แก้ตัวนะครับผมจังหวะนี้ตีผมตีอีก โอ้โหแตก
จ้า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 
ไปครับเก้าต่อแปด ยกขึ้นมาตีติดหลังเท้าพิลบ้าอีก เป็นเก้าต่อเก้าครับผม มาพม่าจะได้สิบหรือเปล่าครับมาดูลูกนี่ครับผมโอ้โหไม่ยังไม่ได้นะครับผม
ก็แตกง่ายผมครับ
เก้าต่อเก้า ไปแล้วครับผมพิลบ้าเปิด ยกขึ้นมาตีหัวติดพิลบ้าแปรคืนครับผม มาครับปรมาเกี่ยวโอ้โห ขายาวทีเดียวครับลูกนี้ ข้ามไปครับผมเปิดหัว หัวหัวยอดยอด โอ้โห เก้า มา ลากจากท้ายคอยาวๆโอ้ เปิดนะฮะพม่าขึ้นนำสิบต่อเก้าแล้วครับผมยังไงนั่นแหละครับผมโดนเกี่ยวอีกไม่ได้ครับผม เก้าต่อสิบครับผมกะข้ามไปเปิด ลากขึ้นได้ครับผมตีหัวติดสายพิลบ้า ลากขึ้นไปทันไหมตีหัวติดเกี่ยวอีก ยกขึ้นมายอดบอๆครับผม สิบ ต่อเก้าผม จังหวะนี้โอ้ยังได้อีก ไปแล้วครับผมเอา
มานะมานะหยอดหยอดหยอด
โอ้พิลบ้าครับตดขาครับลูกนี้ สิบต่อเก้าครับเอาไม่ได้แล้วผมเป็นสิบเอ็ดต่อเก้าครับผมโทษทีครับผม เอฟ ซี ครับสิบสองต่อเก้าครับผมจากเกมเลยไหมพิลบ้าลากขึ้นไปครับหัวยืกยักเกมเรียบร้อยครับผมพิลบ้าก็แพ้ให้กับพม่านะครับผมด้วยสกอร์ สิบสามต่อเก้าครับผม ขาดนะครับผมเซตนี้